สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง 5 สิ่งที่ไม่ควรเอาใจไปลงเล่น 1. คือพิสูจน์ตัวเองกับคนที่อคติ การจะพิสูจน์ตัวเองกับคนที่อคตินั้น มันไม่มีประโยชน์ เพราะว่าคนที่อคตินั้น ถูกความอคติครอบงำและบังตา 2. พยายามกับคนไม่มีหัวใจ ความพยายามกับคนที่ไม่มีหัวใจ พยายามเท่าไหร่ก็เท่าเดิม เพราะคนหมดใจก็คือหมดใจ 3. คบกับคนที่คบกับเราตอนที่มีประโยชน์ คบกับคนที่เขาคบกับเราตอนที่เรามีประโยชน์แค่นั้น ให้ใจไปก็เท่าเดิม เพราะเขาไม่ได้คบกับเราด้วยความจริงใจ เขาแค่คบกับเราเพื่อหวังผลประโยชน์ 4. ใช้เหตุผลกับคนโง่ การใช้เหตุผลกับคนโง่นั้นก็เหมือนเป็นดาบสองคมถึงตัวเราด้วย เพราะบางคนเวลาอธิบายเหตุผลให้ฟัง ก็ไม่ฟังอะไรเลย 5. เปิดใจกับคนที่ยอมรับความจริงไม่ได้ บางคนอยากได้ความจริงใจจากคนอื่น แต่ไม่เคยให้ความจริงใจกับคนอื่นเลย พอคนอื่นพูดความจริง ก็โกรธหรือโมโหทันที จะรับฟังและแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้นก็ไม่ได้ไม่ยอมทำ ผม ฟลุควชรมงคล